สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิธิพร จันทุม ชื่อเล่นชื่ออิง มาจากโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย 2 วันนี้นะคะ หนูจะมาพูดประวัติคร่าวๆเกี่ยวกับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะคะ ซึ่งคนนี้นะคะเขามีชื่อว่าหลุยส์ปาสเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังกันเลยนะคะว่าประวัติเขาเนี่ยแล้วก็ลักษณะของเขาเขามีนิสัยเป็นยังไงคร่าวๆกันเลยนะคะ
ซึ่งหลุยส์ปาสเตอร์นะคะ เป็นนักเคมีและนักจุลวิทยา ชาวฝรั่งเศส เกิดเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 1822 ซึ่งเขาคนนี้นะคะถือว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ช่วยเหลือชีวิตคนไว้มากถึงที่สุดเลยนะคะสำหรับคนคนหนึ่งเขาจะทำได้เลย เพราะเป็นผู้คิดค้นวิธีการรักษาโรคต่างๆนะคะ ไว้มากมายเลยค่ะ หลายโรคมาก วิธีรักษาต่างๆ เขาคนนี้นะคะ เป็นคนคิดค้นเลยนะคะโรคที่เขาคิดวิธีรักษาเนี่ยก็จะมีโรคพิษสุนัขบ้านะคะ แล้วก็โรคแอนแทรกซ์นะคะ ซึ่งไปกว่านั้นนะคะ เขายังช่วยทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นด้วยนะคะ จากการคิดค้นวิธีการพาสเจอไรส์นะคะ การคิดค้นวิธีพาสเจอไรส์เพื่อมาฆ่าโรคและถนอมอาหารนะคะ ให้เก็บไว้ได้นานอีกด้วยนะคะซึ่งที่ได้เล่ามาคร่าวๆนะคะ ก็เป็นวิธีที่เขาเป็นผู้คิดค้นเลยนะคะ ก็คือเขาคือหลุยส์ปาสเตอร์นะคะ เป็นนักเคมีและนักจุลวิทยาชาวฝรั่งเศสนะคะ เขาได้คิดค้นพวกวิธีรักษาโรคต่างๆไว้มากมายเลยนะคะ ซึ่งเขาเป็นคนคิดค้นคนแรกเลยนะคะ แล้วก็ได้คิดค้นวิธีการถนอมอาหารต่างๆ เพื่อไว้ให้เราเนี่ยได้เก็บไว้ทานได้นานมากขึ้นด้วยนะคะ